สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เลขเด็ดงวดนี้ 1 กันยายน 66 รวมเลขนายกนิด เศรษฐา นายกคนที่ 30 ของไทย รวมทั้งทะเบียนรถ แนวทางหวยงวด 1 กันยายน 2566 เป็นที่แน่นอนแล้วว่าประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ชื่อ เศรษฐาหรือนายกนิด นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งได้รับคะแนนโหวตเป็นเอกฉันท์ 482 เสียง และอีกเพียงไม่กี่วันก็จะถึงวันออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วคอหวยจึงไม่พลาดที่จะตามส่องตัวเลขที่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งมีตัวเลขที่น่าสนใจอยู่หลายตัวสำหรับเลขเด็ดงวดนี้ 1 กันยายน 66 ทางคมชัดลึกได้รวบรวมมาให้ เพื่อเป็นแนวทางหวยงวด 1 กันยายน 2566 มาฝากดังนี้ รวมเลขเด็ดเศรษฐา เกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2506 อายุ 61 ปี นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 คะแนนโหวต 482 คะแนนไม่เห็นชอบ 165 งดออกเสียง 81 เลขพรรคเพื่อไทย 29 ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี 22 สิงหาคม 2566 ทะเบียนรถเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 8 กผ 1127 ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ